เป็นโรคไทรอยด์
โรคไทรอยด์
กับ ลำไส้ติดเชื้อแล้วก็กระเพาะเลือดจางแล้วก็ประสาท
อืม อืมคือเป็นหลาย
กับโรคซึมเศร้าเพิ่นว่าก็
ดีใจบ่อันสิได้พ่อใหม่เด้เด้บัดนี้น่ะ
ดีใจ
ดีใจ
แต่คุยไปคุยมาแล้วก็เปิดใจคบกัน
โอ้ก็เลยอ่าแต่ก่อนก็คือแบบว่ายังลมกันไปก่อนยังบ่มั่นใจเนาะ
โดย
เออก็แสดงว่าซุมื้อนี้มั่นใจได้ตัวนี่
โดย
<laughs> โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็อยู่ที่อ่าบ้านน้องแพรวาเพิ่นเนาะโดยก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็สิเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวหรือว่าถามอาการเพิ่นเนาะ หลังจากที่เพิ่นกลับมาจากอ่าไทยหรือว่ามาแต่หาหมอทุกคนเลยก็คือทางสมุกตะวันก็หยุดดำหน้าเนาะสองมื้อก็บ่ได้เข้ามาทุกคนเลยก็ถือว่าทางเฮานี่ก็บ่ได้มาหาน้องเพิ่นก็ค่อนข้างมาหลายมื้อแล้วเนาะนับตั้งแต่อันน่ะห้องน้ำแล้วตั้งแต่มื้อเฮามามอบถังให้เพิ่นก็มื้อนี้ทางสมุกตะวันก็สิเข้าไปหาทางน้องแพรว่าเพิ่นทุกคนเลยเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวถามอาการนํกันทุกคนเลยเนาะอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปโซนำกันตอนนี้น้องเพิ่นก็จักเฮ็ดอีหยังอยู่ทุกคนเลยโดยพุ่นน่ะป้าคือได้ใส่ชุดงามแท้ละบัดนี้พุ่นน่ะโอ้ป้าคือได้ใส่ชุดงามแท้มาบัดนี้
ลงวัดเช้านี้
โอ้โดยเอ้าสบายดี
สบายดี
โดยโอ้เฮ็ดอีหยังนี่น่ะ
เก็บขี้เหงื่อ
โอ้ทำความสะอาดน่ะเฮือน
โดย
เออโดยอาสาเดี๋ยวไปนั่งก่อนเนาะสักคราวหนึ่ง
เพื่อน
เป็นได้หลังจากที่กลับมาแต่หาแพทย์หาหมอ
เพิ่น
เพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นว่าเป็นโรคไทรอยด์
โรคไทรอยด์
กับ ลำไส้ติดเชื้อแล้วก็กระเพาะเลือดจางแล้วก็ประสาท
อืม อืมคือเป็นหลาย
กับโรคซึมเศร้าเพิ่นว่าก็บ่รู้เดะ
ป้าหลายอย่างแท้เนาะ
แม่น
โอ้ไทรอยด์ประสาทโรคซึมเศร้ากระเพาะแล้วก็อิหยังอีก
ลำไส้ติดเชื้อ
ลำไส้ติดเชื้อ
โดยเลือดจาง
อาฮะห้าหกอย่าง
โดย
ป้า กระเพาะนี่แบบเจ็บท้องบ่
แม่นเจ็บ เวลาเรา
โอ้
กินแกงหน่อหมอกหน่อไม้หรือว่ากินเผ็ดนี่มันก็สิเจ็บสิแสบ
อืม
ออกร้อน
โดยก็คือแต่ก่อนน่ะรู้อยู่บ่ว่าเจ้าของเป็นกระเพาะ
ก็รู้อยู่
โอ
คันเจ็บแล้วก็กินยาหั้นนะ
้
บางทีกินยาก็จนสิบ่ลงพู้นแหละ
อืม
คันลำไส้ติดเชื้อนี่หารู้มาแต่โดนแล้ว รู้ตั้งแต่ปีกายนี่พู้น
ก็คือ โอ้ก็แสดงว่าคือเป็นมาแต่โดนแล้วแม่นบ่
โดย
โอ้ก็บ่แม่นว่าเป็นมื้อนี้มื้อวานเนาะ
โดย
โอ้ได้กินคาร่ำหยังอยู่บ่ซะน้อง
<laughs> ก็บ่ได้คลำแหละแต่เดี๋ยวนี้หาคลำแล้วมันเป็นหลายโพดกินได้แต่ปลาเดี๋ยวนี้นะ
<chuckles> แม่น ต้องกินคาร่ำแล้วก็รักษาตัวไว้ก่อนเด้อเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็อุ้ยฟังเว้าจนตกใจได้เดะนี่นับได้อยู่ห้าหกอย่างเนาะหกเจ็ดอย่างป๊าแล้วบัดนี้อั่นในคอนี่ต้องได้แบบไปผ่าตัดบ่น้องหรือว่าแนวใด
โดย โดย บ่ได้ผ่าเพิ่นบอกว่าปัวอั่นกระเพาะกับลำไส้ติดเชื้อกับประสาทนี่ก่อนเพิ่นว่าคันปัวนี่เซาแล้วแหละจั่งมาต่อที่คอเพิ่นว่า
โอ
ปัวได้ประมาณสองสามปีคอน่ะคันว่ายังบ่เซาแหละสิได้ผ่าเพิ่นว่า
้
เพราะว่ามันบ่แม่นไทรอยด์ติดบ่แม่นไทรอยด์ไอ้นั่นเดะบ่แม่นไทรอยด์อั่นเป็นพิษมันเป็นไทรอยด์ธรรมดาเพิ่นว่ามันยังบ่รุนแรง
อืม อื มก็ถือว่าให้รักษาไปก่อนแบบนี้
โดย
แล้วบัดนี้ในช่วงที่ระยะรักษาก่อนนี่ต้องกินยาทุกมื้อเลยบ่
แม่นกินทุกมื้อทุกมื้อคันมันเบิดก็ไปต่อ
ป๊า
เพิ่นสินัดให้ดอก อั่นเดือนหน้าวันที่สิบห้าก็ได้ไปอีก
กินยาจนกว่าอ่าอิหยังก็เซาเลือดจาง
โดย
แล้วก็กระเพาะ
โดยกับอันลำไส้ติดเชื้อ
เป็นสองสามปี
แล้วก็ประสาทโดย
กินยาจน
กินยานี่ค่ะมันบ่ฮอดสองสามปีดอก แต่ว่าไทรอยด์นี่เพิ่นสิให้กินจนฮอดสองสามปี
อืม
คันว่ามันเซาในระยะอันสามสี่เดือนก็หยุดเพิ่นว่า เพิ่นสิไปกวดอาการคืนทุกๆเดือนเพิ่นว่า
โอ
แล้วให้ไป
้แต่ก็แสดงว่าต้องได้ไปยาอั่นต่อยาทุกเดือน
โดย
ต่ออันน่ะอยู่มุกอ่าโรงหมอหยังน้อง
โรงหมอมุกดาหารโรงหมอใหญ่โรงหมอหลวง
โรงหมอใหญ่โรงหมอหลวงเลย
โดย
โอ้ต้องไปต่อยาทุกเดือนคือยานี่เพิ่นวางมาให้นี่คืออ่าเดือนหนึ่งไปต่อเทื่อหนึ่งแบบนี้บ่
แม่น
เออฮึ
นี่ก็จักสิเบิดหรือบ่แหละจักหน่อยมันก็ฮอดวันที่สิบห้าแล้วย้านยาบ่เบิดเพราะว่าเพิ่นเอาให้มาหลายหลายบ่เบิดก็ต้องไปกวดอาการคืนเพิ่นว่า
โอ้แล้วมื้อใดซะน้องได้อั่นนัดไปตรวจอาคารคือ
วันที่สิบห้าเดือนหน้า
อืมถือว่าการใช้จ่ายเราก็เติบหนึ่งได้เนาะ
โดย
ไปทุกเดือนค่าอยู่ค่ากินเราอีกเนาะ
โดย
ไปกินนี่หาอยู่จักมื้อก่อนน้อง
อยู่สามสี่มื้อ
อืมสามสี่มื้อนี่คือแบบต่างไปเยี่ยมพี่อ่าพี่น้องนำบ่
เยี่ยมพี่น้องนำ
โอ้ ได้เจอ เอฟ ซี ไทยอยู่บ่
บ่
<laughs>
บ่มีไผมาซ้ำ
โอ้ คิดว่ามีชู้มีแฟนติดมานำบ่มีบ่บ่ได้เอามานำบ่
บ่ได้มานำ
เออ <laughs> แสดงว่ามีอยู่เดะนี่เนาะ <laughs> เออ
โดย มี
โอ้ยดีใจนำเนาะก็ถือว่าต่างอ่าแบบนัดเจอกันพร้อมบ่หรือว่าแนวใด
โดย โดย
อืมเพิ่นเป็นคนอยู่ไสหั้นน้อง
เพิ่นอยู่ไทย
โอ้ เพิ่นอยู่ไทยเนาะ
โดย
ก็ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่น้อง
เฮ็ดอยู่ต่างประเทศ
โอ้ แต่เพิ่นน่ะเป็นคนไทยเนาะ
แบบ แม่น
โอ้ แบบว่ากับอ่าต่างไปกวดแล้วก็แบบถือว่าแบบถือโอกาสนี้นัดเห็นหน้าเห็นตากันเลยบ่
โดย
อืมก็ถือว่าโอ้เนาะก็ดีใจนำเด้อบาดนี้ <laughs> ก็ถือว่าแบบเปิดใจให้เพิ่นแล้วบ่หรือว่าแนวใด
เปิดใจแล้ว
โอ้ก็ถือว่าสละโสดแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> คือจากแต่ก่อนนี่บ่แม่นที่ว่ามีความเครียดนี่บ่แม่นอันของโสดมาหลายปีปิจ้า <laughs> ของโสดมาหลายปีแล้วย้านมีความเครียดเนาะทุกคน <laughs> แล้วบัดนี้ก็คือสิบ่เครียดแล้วเด้อบาดนี้แล้วก็กับอ่าเป็นโรคซึมเศร้าอาการเป็นบ่เป็นไปนำบ่
แม่น เป็น เป็นช่วงที่ว่าลูกเสียกับผัวเสียหั้นแหละ เป็นช่วงนั้นแหละ
อืม แบบ
แบบเราคิดหลายหั้นนะ
คิดคะอ่าจักสิว่าแบบใดเนาะแบบว่าเวลามันก็ยังผ่านไปบ่โดนแล้วบัดนี้พอมาเจอเหตุการณ์กับลูกอีกเนาะ
โดย แม่น
อืมโดยเอ้าสู้ๆบัดนี้ก็จั่งใดก็สิว่าจั่งใดเนาะก็เรื่องที่มันผ่านมาก็ก็ถือว่ามันเป็นอดีตก็พยายามก็เราอยู่กับปัจจุบันเราก็ต้องอ่าใจเข้มแข็งไว้เนาะ
โดย
<laughs> แล้วบัดนี้เอื้อยเดะซะไปนำกันแล้วว่ามื้อนั้น
ไปนำกัน แต่เอื้อยนั่นบ่ได้กวด
อืม
มีแต่เพิ่นวางยาให้กินแบบระงับความเจ็บหั้นนะ อันนั้นนะเพราะว่า
โอ้แบบว่าเพิ่นเจ็บแรงบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
แม่นเจ็บ แฮ่งเจ็บแรงกว่าฮอดน้องพู้นแหละ เอื้อยน่ะ
อืม
หลังจากเอายามากินแล้วแฮ่งเจ็บเพิ่นว่า
โอ้เจ็บแรงเลยเนาะ
โดย
บัดนี้กินยาบัดแฮ่งเจ็บกว่าเก่าบ่หรือแบบใด
แม่น กินแล้วแฮ่งเจ็บเพิ่นว่า
เอ้า
แบบเขา
สร้างว่าแท้
วางยาแบบอยากให้รู้หั้นนะว่าเป็นหยังเป็นหยังหั้นนะ แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดบ่เพิ่นสิไปใหม่
ได้ได้ไปมื้อเดียวกันบ่กับน้อง
บ่ได้ไป น้องน่ะไปวันที่สิบห้า
โอ้นัดไปพร้อมกันบ่ได้บ่ฮึ
บ่ได้เดะ อันนั้นหาเพิ่นต้องให้ไปเร็วๆหั้นนะ
โอ้
เพิ่นแค่ให้กินลองเบิ่งซื่อ
โอ้
กินระงับความเจ็บคันเจ็บแล้วกิน
โดย มาบัดกินแฮ่งเจ็บกว่าเก่าอีกก็คือไปมื้อนั้นเพิ่นบ่ได้กวดเนาะ
โดย บ่ได้กวด
โอ้แล้วไปบัดนี้ค่ะเพิ่นสิกวดบ่ แล้วไปบัดนี้ค่ะเพิ่นสิได้กวดได้หยังอยู่บ่เนาะ
เพิ่นสิได้เจาะชิ้นขาว่าเจาะเนื้อขานี่นะออกไปกวดเพิ่นว่า
โอ
คันซั้นแล้วมันสิ้บ่เห็นโรคนี้ค่ะมันหายากส่ำแบบตรวจเลือดนี่บ่เห็นเพิ่นว่า
โอ้ต้องได้อันตรวจซีนขา
โดย
โอ้แสดงว่าไปบัดนี้ค่ะคืออ่าเพิ่นจะตรวจให้บ่
แม่นตรวจปานนี้นะเพิ่นบอกแล้ว
อื ม โดย
ก็คือสมมุติแบบคือแบบเพิ่นเอาเจาะสินค้าไปนำแบบเอาไปวิจัยเบิ่งเด้
อืมเพราะว่าตรวจเลือดบ่เห็นเนาะ
ถ้าส่ำนี้ แม่น
โอ้โดยโอ้สำบายดีป่ะลุงนะลูกเออสำบายดีปากเกี้ยงถ้ากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ฮะทั้งแม่ทั้งลูกนี่ฮะกินแล้วบ่ลูก
ยังยังบ่กิน
เออยังบ่ได้ยังบ่อยาก
บ่อยาก
อ้ามาพร้อมสายลุงเนาะนี่ชุดไม่ใช่เฮยงามแท้นี่ไว้ละซื้อเอาอ้าแม่นแพ้ซื้อมาแต่พุ่นบ่อ้าคือได้ชุดงามแท้พุ่นสีชมพูทั้งแม่ทั้งลูกบัด
ได้ชุดบ่มาฝากเจ้าน่ะ
อ้า
อืม
กับซื้อกุ้งให้เพิ่นเพิ่นมักกินกุ้งเด้
โอ้มากินกุ้ง
อาหารแม่นอาหารทะเลนะมักกุ้ง
อ
อันือื่นก็บ่กิน
ม เจ้าเห็นได้เจ้าได้กุ้งไปไหนล่ะเจ้าเห็นได้กินนะฮะ
อันนั้นย่างกิน
ต้มมาบ่
เป็นย่างให้เพิ่นกิน
ย่างเอา
โดย
โอ้อ่าดีใจบ่อันสิได้พอใหม่เด้เด้บัดนี้น่ะ
ดีใจ
ดีใจอ้าคือบ่ให้แม่แพ้ชวนมานำแน่ฮะ
เพิ่นยังมาบ่ได้เด้อ
เออเพิ่นยังมาบ่ได้เออดีใจแม่นบ่ลูกเพิ่นอาย <laughs> แม่นบ่เพิ่นอายเอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นอายเจ้า
อายเฮา
<laughs> เอาเพิ่นคืออายเจ้าลูกฮะ <laughs> บ่แม่นเจ้าอายเพิ่นบ่ลูกบ่แม่นบ่บ่อาย
เราอยาก
เราย้าน
เราย้านอ้าวเจ้าคือฮู้ว่าเราย้านลูก
เอาดี
เอาดิเอ้ยว่าเป็นแท้อา
ไปยิงตัว
อืมไปดิน
เออไปดีก่อนอาโตก็ถือว่าเพิ่นก็ข่าวดีได้บ่าวถาเอ้ยเพิ่นไปก็เพิ่นก็ได้เจอเนื้อคู่ <laughs> พบรักหนุ่มไทยสาวลาว <laughs> เอ้อเปิดใจร่วมกันมานี่แต่โดนแล้วบ่นี่น้อง
บ่หากะลม
โอ้หากะลม
โดย
บอกเวลาได้บ่ประมาณจักเดือนฮอดบ่เดือน
ยังบ่ฮอดนะ
โอ้หากะเปิดใจคุยกัน
โดย
อืมก็ถือว่า
คุยแบบคุยเล่นๆตะกี้ก็ตั้งแต่มีคนเอาเฟซน้องนี่นะลง YouTube ก็คุยเล่นๆอยู่แต่คุยไปคุยมาแล้วก็เปิดใจคบกัน
โดย โอ้ ก็เลยอ่าแต่ก่อนก็คือแบบว่ายังลมกันไปก่อนยังบ่มั่นใจเนาะ
โดย
เออก็แสดงว่าซุมื้อนี้มั่นใจได้ตัวนี่
โดย
<laughs> เออดีใจดีใจดีใจนำหลายๆเนาะ
ถ้าเพิ่นอยากเอาน้องไปอยู่นำนี่น้องสิไปบ่
เพิ่นบ่ให้ไปนั่นน่ะเพิ่นสิมาอยู่นำ
โอ้ <laughs> สิมาเป็นเขยลาวพี่บ่
โดย
อ้าเพิ่นสิมาอยู่บ้านเฮาพะนะทุกคนเด้
อืม
เป็นใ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 นช่วงที่แม่บ่อยู่นะลูกจะคิดฮอดแม่อยู่บ่ลูก
คิดฮอด <laughs>
คิดฮอดอ่ะคิดฮอดคือเฮ็ดหน้าไปซั่นซะ <laughs> เจ้าบ่ได้ไห้บ่จะอยู่กับไผอะนะ
อยู่กับอืมอ้ายดวง
อยู่นำไอ้ดวง เออ เออนอนก็นอนนำไอ้ดวง เจ้าบ่ได้ไห้ให้ไอ้ดวงบ่แม่นบ่บ่แม่นไห้คิดฮอดแม่ทุกมื้อไปจัก
แม่
บ่แม่น <laughs>
โทรมาก็ฮ้อนบ่เว้านำ
เอออาจจะบ่ได้คิดฮอดแม่บ่คือบ่เว้านำฮะบ่คิดฮอดได้คิดฮอดฮะ
คิดฮอดบ่
บ้า
<laughs> บ่คิดฮอด
ดามอยู่
เฮ้ยถามอยู่มึงเน่เจ้า <laughs> ตื้อ
ถามเจออยู่
อืมถามชื่อๆก็บ่ได้บ่ฮะเออบ่ได้ตาย
เนี่ยจังไงจังไงอืมก็บอกว่าไปบุญเนี่ย
อืมบ่แพ้บุญ
ว่าหยังก็คือนี่นะ
จักหน่อยก็บาปก็แพ้บุญ
อ้าตะบ่าว
จักจักฮอดบาปมันหยังน้อยๆนึงก็
เอ้ยเนาะ
เออปากเขียนมาสมมุตินะ
เด้อเอ้ยเอามาเลี้ยงแน่เนาะพ่อท่าพุ่นน่ะ
เจ้าเห็นอยู่บ่พ่อใหม่เจ้าน่ะ
บ่เห็นบ่เห็นจ้า
บ่เห็นจ้า ดีใจอยู่บ่หะลูก
บ่แม่นแม่เจ้าไปเสี่ยงไม้ไปจักหะ
ดีใจยะจ้า
ดีใจ
แม่เจ้าไปเสี่ยงไม้ไปจัก
บ่แม่นจ้าโอ้ยเนาะได้พอไทยแต่ก็ติดไทยนำกันแน่เนาะบาดนี้
บ่แม่น
โอ้ยตายแล้วบาดนี้ โอ้ยก็ถือว่าอ่าเปิดใจบ่แม่นเปิดใจเนาะก็ถือว่ารักคำคงก็ถือว่าสมหวังเด้นี่เนาะก็อยากให้เพิ่นก็อ่าสมหวังก็เป็นพังเป็นพาเนาะ
โดย
ก็ถือว่าสิ่งที่ผ่านมานี่ก็หัวใจน้องเพิ่นก็ซอกช้ำมาหลายเนาะนับตั้งแต่แบบอ่าผัวเสียเนาะ
โดย โดย
แล้วก็ทั้งผัวแบบลิ้นบ่าวทายก็เสียลูกเสียเต้าก็ทั้งหมอเพิ่นไปตรวจก็เป็นหลายอย่างได้บ่าวทาเป็นอ่าโรคซึมเศร้าพร้อม <laughs> ก็ถือว่า
เป็นหลายอย่างเนาะ
เป็นหลายอย่าง
บ่แม่นโรคซึมเศร้านี่บ่แม่นคิดนำผู้บ่าวหลายบ่นี่
บ่ได้คิดตอนที่ว่าลูกเสียกับผัวเสียนั่นแหละ
โดย
อ๋อ
อันโรคตัวหนึ่งพู้นคิดนำอันโรคใดก็ต้องตัวหนึ่งน่ะ ประสาทบ่
แม่นประสาท
อา ย้านประสาทตัวนั้นบ่ท่าคิดหลาย
โดยโดย
<laughs> ตัวนั้นถ้าย้านอัน
ก็บ่ติเพิ่นเนาะสมมุติเนาะ
โดยอ่ะแซวๆกันไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยแซว
<laughs> อย่าถือสา
แซวเว้าหยอกเว้าหัวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ก็คือทางสาวมุกดาวันก็โอ้บ่ได้มาหาน้องเพิ่นก็หลายมื้อหลายวันเนาะตั้งแต่พุ่นแหละตั้งแต่มามอบทางเนาะบ่าวทาก็มื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวถามอาการน้องเพิ่นหั้นแหละ
โดย
เพิ่นก็ไปก็ถือว่าโอ้ได้พบฮักพร้อมเนาะ
โดย
อยู่อ่าข้ามโขงพี่น้องไทยเราทุกคนเลยก็โอ้อายุเพิ่นนี่แบบว่าขอถามได้บ่น้องรุ่นราวคราวเดียวกันบ่
ได้ บ่ อายุเพิ่นห้าสิบปลายปี
โอ้ก็ถือว่าอ่าสำหรับอ่าคนในเมืองเนาะก็
โดย
บ่บ่แก่เกินไปได้บ่ท่า
แม่น
ก็หน้าตายังหนุ่มยังแน่นเนาะส่ำนี้ก็ก็ยังอันธรรมดาบ่คือบ้านเราเดะเนาะคันคือว่าห้าสิบปีนี่ก็เขียวออกแล้วเนาะเขียวรอน
โดย โดย
<laughs> อยู่พู้นน่ะคือสิยังหนุ่มยังแน่นเพราะว่าถ้า
สมมุติเจ้าก็อย่าเว้าคักหลาย
บ่ว่าถ้าสาวมุกดาวันเว้าความจริงเนาะคันคือบ้านเราน่ะอายุห้าสิบปีนี่เนาะเขียวออกเขียวดอนเบิดละ
แม่น
เพราะว่าแบบว่าอัน แบบว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกแบบว่าอ่าอยู่ในเมืองเด้บ่ท่าถ้าสาวมุกดาวันเคยเห็นเนาะแบบว่าอ่าแบบต่างประเทศเนาะบ่อิหยังซี้แบบอันนั้นน่ะแบบว่าเพิ่นกินสนุกสำบายเนี่ยคนอายุห้าสิบส่ำคนสามสิบปลายปียังบักหนุ่มๆหนึ่ง <laughs> เออก็ดีแล้วเนาะแบบว่าเอาอ่าผู้ใหญ่ก็ถือว่าแบบเพิ่นก็คือสิมีเหตุและผลแล้วก็เพิ่นก็คือสิเบิ่งแล้วก็ support เราดีเนาะ
โดย
แต่เพิ่นก็คือสินิสัยดีอยู่เนาะ
แม่นดี
<laughs> ก็ถือว่าคือสิ support ทางอ่าสาวแพรแล้วก็ทางลูกทางเต้าเพิ่นบ่ติบ่เอียงบ่เนาะ
บ่ เพิ่นบ่ได้ติ
อืมเพิ่นเดะซะเพิ่นเคยสร้างครอบครัวมาก่อนบ่
เคย แต่ว่าเพิ่นปะแล้วเพิ่นว่า
อืมโอ้ก็แสดงว่าเพิ่นนี่อั่นเคยอันน่ะร้างมาคือกัน อื
แม่น
มโดยก็ดีแล้วเนาะจั่งแบบว่าอ่าเราเอาอายุหลายก็แบบหรือว่ารุ่นอ้ายเพิ่นก็สิแบบอ่าเบิ่งแยงเราดีแล้วก็เข้าใจแล้วก็มีเหตุและผล
โดย
ก็ขอให้อ่ารักน้องแพรวาก็ขอให้สมหวังดังความตั้งใจเด้อ
โดย
<laughs> ก็ดีใจนำเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็มาพร้อมกับข่าวดีเนาะบ่าวทาก็ข่าวดีแกมแกมแคมอ่าข่าวอันร้ายเนาะร้ายก็แต่บ่เป็นหยังเพราะว่าก็ อ่า ทางน้องเพิ่นนี่ก็ยังสิไปหาหมอแล้วก็ตรวจคืนอีกแบบนี้หั้นล่ะวะน้อง
โดย
เนาะก็ขอให้น้องก็อยู่ดีมีแรงเนาะแล้วก็หายจากพยาธิโรคาไวๆแล้วก็ช่วงนี้ก็อ่าไปมาทางใดหรือว่ากินหยังก็ต้องคลำไปก่อนเนาะ
โดย
เพราะว่า <laughs> เป็นหลายโรคเลยว่าทายก็น่าสงสารน้องเพิ่นอยู่ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยกินหยังก็ต้องทั้งคลำเผ็ดคลำปลาดอกปลาแดกเนาะกินได้หยังแหน่ซะน้อง
แม่น กินได้แต่ปลาหั้นแหละ
กินได้แต่ปลา
เพราะว่าแม่น มันบางเทื่อพยาธิตัวหนึ่งกินตัวหนึ่งได้ผัดพยาธิตัวหนึ่งผัดกินตัวนั้นบ่ได้หั้นนะ
อืมมันเป็นหลายเลยเนาะ
มัน แม่น คันว่าเป็นอย่างเดียวนี่มันก็สิกินได้หลายอย่างอยู่
อืมแล้วอันที่น้องกินได้นี่มีหยังแหน่ซะ
กินแต่ปลาหั้นแหละ ชิ้นงัวนี่ก็มันพิษไทรอยด์เด้เพิ่นว่า
โอ้กินบ่ได้คือเก่าเนาะ
แม่น
โอ้
ไก่ซะเนาะพวกไก่พวกหยัง
ไก่มันกินบ่ได้
ไก่หมูนี่คือสิแล้วเลยบ่ทาเนาะเป็นนำหมู่นี้นะแฮ่งกินบ่ได้เลยกินได้แต่พวกปลาพวกกบพวกเขียดจักบ่
แม่น กินแล้วยังเจ็บเลย แม่นปลากบเขียดได้อยู่
เนาะ บ้านเราน่ะแต่เก่าน่ะแบบนี้ได้แต่เก่า
ปลาอันกบเขียดนี่หายากสมุกกบเขียดก็จะ
มันก็บ่อยากมีเนาะ
อยากอึดเดียว
ต้องไปหาตามตลาดเด้อเนาะ
อืม
ไป
โดย
ตลาดก็บ่ค่อยเห็น
โดย
ข้ามปลานะคือสิมีอยู่
ปลานิลปลาขาว
อืม โดย
กบเขียดได้อยู่
เอาซะจั่งใดก็ทางอ่าสมุกดาวันก็สิขอตัวเดินทางไปทางหน้าต่อเนาะเพราะว่ามาก็ฟ้าหลังฝนก็ขอให้ทั้งน้องแพรวาและก็ทางเอื้อยอ่าก็ขอให้น้องก็อยู่ดีมีแรงเนาะแล้วก็หายจากพยาธิโรคาแล้วก็อ่ะก็ช่วงนี้ก็ต้องคลำเด้อกินหยังก็ <laughs> โดยอ้าจั่งใดก็ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะเพราะว่าทางฟ้าลมก็ย้านฝนตกแด่ออกมาก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ให้น้องเพิ่นพักผ่อนทุกคนเลยไว้เพิ่นหากะมามื้อใดก็น้องมาจากไทยนี่
โดย มามื้อ
วานนี้บ่หรือมื้อซืน
บ่ มื้อซืนมื้อหนึ่งนั้น
มื้อซืนเนาะ
โดย
โดยอ้าจั่งใดก็ขอตัวกลับก่อนเด้อน้องเด้อบัดนี้อ้าวสำบายดีเด้อ
สบายด
โดยโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสมุกดาวันก็อ่าฟังมาแล้วก็ถือว่าน้องเพิ่นก็เป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าต้องได้ไปต่อยาทุกเดือนก็ไปต่อทุกเดือนก็บ่แม่นฝั่งเราเนาะเป็นฝั่งไทยก็ถือว่าค่อนข้างว่าการใช้จ่ายก็ถือว่าสมมาพาควรเนาะและก็ทางน้องเพิ่นเนี่ยก็เป็นหลายสิ่งหลายๆอย่างทุกคนเลยเอาจั่งใดทางสมุกดาวันก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองกำสองฝ่ายเนาะก็ถือว่าเพิ่นมาคราวนี้ก็ถือว่ามีทั้งดีทั้งร้ายเนาะข่าวดีนำทุกคนเลยจังใดก็ทางสมุกตะวันก็สิได้ขอตัวเดินทางไปทางหน้าต่อบัดนี้ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางสมุกตะวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็สิได้ขอตัวอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่เด้อโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี
ี